ทุกคนคะ ทุกคนอย่ารักแค่เพียงลมปากนะคะ อย่ารักแค่ในออนไลน์นะคะ ทุกคนต้อง action นะคะ ทุกคนต้องทำนะคะ ในสิ่งที่แบบว่าทุกคนที่แบบว่าอยากจะทำอยากจะช่วยนะคะ อย่าช่วยแค่เพียงลมปาก อย่าช่วยแค่แบบว่าในออนไลน์นะคะ ให้ทุกคนส่งรายชื่อนะคะ นั่นคือการแสดงความรักแล้วก็ความห่วงใย ส่งไปให้พ่อพลายประตูผากับพ่อพลายศรีณรงค์อย่างแท้จริงนะคะ ทุกคน ทุกคนต้องเชื่อมั่นนะคะ ว่า1 ล้านรายชื่อจะช่วยปลดโซ่ท่านทั้งสอง แล้วก็ปลดโซ่ช้างทุกเชือกที่ศรีลังกาได้นะคะ ซึ่งคดีของคาวานะคะสำเร็จถึงจะใช้เวลา 5 ปีนะคะของคาวานานมาก แต่ของเรานะคะ แค่ครบ1 ล้านรายชื่อทุกอย่าง หลักฐานทุกอย่างพร้อมมูลหมด ท่านดร.ยุวนุชท่านเตรียมไว้แล้วนะคะ แค่ขาดล้านรายชื่อเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้ก็จะถึงศาลโลกทันที เมื่อครบ1 ล้านรายชื่อนะคะ เราจะส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลโลกทันที ขอร้องนะคะ อย่าทิ้งท่าน อย่าทิ้งพ่อพาย อย่ารักท่านแค่เพียงลมปาก รักท่านด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เหมือนที่ท่านได้ทำงานให้แก่ประเทศไทยด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ตั้งแต่6 ขวบยัน51มันนานเกินไปแล้วนะคะ ที่ท่านทำงานหนักมา ช่วยกันนะคะ ช่วยกันปลดโซ่ ให้แก่พ่อพายประตูผากับพ่อพายศรีณรงค์กันนะคะ1 ล้านรายชื่อ ช่วยท่านได้ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนคะ พี่มีข่าวอัปเดตจากดร.ยุวนุชนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านดร.ยุวนุชนะคะ ได้ขอร้องนะคะ ทุกๆคนให้ทุกคนช่วยกันโพสต์ช่วยกัน repost นะคะ ตอนนี้นะคะพ่อพลายทั้งสองนะคะกำลังจะโดนใช้งานอย่างหนักอีกนะคะ ในงานของเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะให้ทำงาน3 วันนะคะ ทั้งพ่อพลายประตูผาก็พ่อพลายศรีณรงค์นะคะ พ่อพลายประตูผาก็รู้อยู่ว่าโดนทำร้ายอาการสาหัสนะคะ แต่ศรีลังกาก็ยังจะบังคับท่านให้แห่พระเขี้ยวแก้วนะคะ แล้วก็คู่ไปกับพ่อพลายศรีณรงค์ด้วยนะคะ ซึ่งการแห่ครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่ทำงานหนักมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้ท่านด็อกเตอร์นะคะ ได้บอกนะคะว่าให้ทุกคนช่วยกันเร่งรีบนะคะ ช่วยกันหารายชื่อ แล้วก็ช่วยกันโพสต์คลิป repost คลิปนะคะ ทุกๆคลิปทุกๆโพสต์ให้เป็นกระแสที่ดังที่สุดในตอนนี้นะคะ เพื่อยับยั้งการกระทำของประเทศศรีลังกา แล้วก็ให้ถึงสถานทูตไทยในศรีลังกานะคะ ได้ให้ท่านได้เห็น แล้วก็ได้ช่วยยุติ แล้วก็ระงับการทำงานของพ่อพลายทั้งสองนะคะ เพราะพ่อพลายทั้งสองตอนนี้สุขภาพแย่มาก